จากปาก กัปตันชมพู่ รู้สึกอย่างไร หลังเข้ารอบ แปด ทีม เนชั่นลีก ครั้งแรก ภายหลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานลงสนามทั้งหมด สิบห้า นัดชนะ ห้า แพ้ เจ็ด มี สิบห้า คะแนนจบอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบหก ทีม เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมลูกยางสาวทีมชาติไทยนำโดย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำทีมนักกีฬาและสตาฟโค้ชเดินทางกลับถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยสื่อมวลชนและแฟนๆมาให้การต้อนรับหลังเสร็จศึกสัปดาห์ที่สามที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรีย ทั้งนี้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะปล่อยให้นักกีฬากลับไปอยู่กับครอบครัวหนึ่งคืนก่อนจะเรียกเข้าเก็บตัวที่การกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้งเพื่อเตรียมร่างกายก่อนเดินทางเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในรอบก่อนรองชนะเลิศที่ประเทศตุรกี โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้กำชับนักกีฬาให้พยายามป้องกันตัวเองให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านกัปตันชมพู่ พรพันธ์เกิดปราดหัวหน้าทีมยอมรับที่ผ่านมาต้องต่อสู้กับความกดดันโดยเฉพาะการแข่งขันในสัปดาห์แรกแต่เมื่อผลงานออกมาดีความกดดันค่อยๆหมดไปในสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สามจึงเล่นด้วยความเป็นตัวเองทำให้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ ขณะเดียวกันกัปตันชมพู่ยังกล่าวถึงผลงานการผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมเนชั่นลีกเป็นครั้งแรกอีกว่าพวกเราดีใจมากๆที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จเพราะว่ามันเกินคาดจริงๆยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็หวังอยู่ลึกๆว่าเราจะผ่านเข้ารอบได้จากการที่เราเริ่มต้นทำผลงานได้ดีครั้งนี้เชื่อว่าประสบความสำเร็จแล้วที่สามารถผ่านเข้ามาถึงตรงนี้ได้ สำหรับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับตุรกีเจ้าภาพในรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด